วันนี้มีการทดลองนะครับ เดินทดสอบ ขบวนรถ Kiha 183 อันนี้เป็นรถชุดที่ 3 นะครับ มีคนขึ้นไปบนรถทดสอบด้วยฮะ น่าจะได้รับเชิญจากสื่อมวลชนหรืออะไรด้วย รถนั้นยังไม่ทำสีนะครับ เป็นรถ ชุดที่ 3 2 คันทำสีไปแล้วอีก 2 คันครับ Kiha 183 สีดั้งเดิม หลังจากการทดสอบครั้งนี้ก็น่าจะทำสีเสร็จก็พร้อมที่จะเอามาทำขบวนได้นะฮะ ก็จะทำการทดสอบเดินทางไปที่ชุมทางฉะเชิงเทรา ออก 9 โมงตรงนะครับ ออกจากประตู 2 มักกะสันนะฮะแล้วก็เดินทางไปที่ด้านหน้าสถานีมักกะสัน ในช่องทางหลีก นะครับเรา ทีมงานช่างภาพต่างๆครับที่มาเก็บบรรยากาศการทดสอบ ขบวน รถ Kiha 183 นะฮะ ก็เตรียมเดินทางไปนี่เป็นขบวนที่หลายคนรอคอยครับทิ้งระยะ ห่างจากชุดที่ 2 นานพอควร ชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 นั้นเสร็จแล้วก็ออกให้บริการ มา ได้เป็นปีแล้วนะฮะ ส่วนชุดนี้ก็ห่างหายนานไปหน่อย แต่ตอนนี้ก็ได้เวลาออกมาทดสอบให้ทุกคนเห็นครับคงเหลือแต่ทำสี อันนี้ก็รับบริจาคมา 17 คันนะฮะจากญี่ปุ่นของ JR Hokkaido เป็นผู้บริจาคให้ แล้วก็ใช้งบประมาณในการไปขนย้ายนะครับ 42.5 ล้าน ขนย้ายมาลงที่ บ้านเรา หลังจากนั้นก็เคลื่อนย้ายมาทำการปรับปรุงนะครับทั้งหมด 17 คัน แบ่งเป็นทั้งหมด 4 ชุด 4 ขบวนฮะเหลืออีกคันหนึ่งไว้สำรอง ก็ชุดแรกก็ 4 คันชุดที่ 2 ก็ 4 คันชุดที่ 3 นี่ก็ 4 ครับ ก็เป็นความร่วมมือของไทยนะสัมพันธ์ มีความ เขาเรียกอะไรมิตรภาพสัมพันธมิตรที่แน่นแฟ้นกันก็มีการส่งมอบให้ ช่วงที่ได้มาใหม่ๆก็มีข่าวคราวครับว่าโอ้ยเอามาทำไมเป็นเศษเหล็กวิ่งบนรางไทยไม่ได้ เพราะรางเขากว้างกว่าเรานิดหน่อยครับ 1.06 เมตรบ้านเรา 1.1 เมตรนะฮะ กลายเป็นว่าอ้าวเป็นดราม่ากัน ไทยชอบรับเศษเหล็กตอนนี้เศษเหล็กที่ว่านั้นก็ทำขบวนพาผู้โดยสารท่องเที่ยว ไปยังที่ต่างๆได้นะ แล้วก็เป็นขบวนที่ผู้คนได้แห่กันตอนหลังกลายเป็นขบวนของผู้สูงวัยนะ พากัน ไปที่ขบวนคีหะ183นี่ก็จะเป็น ช่วงของผู้สูงอายุ <laughs> ค่าโดยสารมันส่วนมากยืนพื้นขั้นต่ำนะครับ 1,490 บาท แต่ถ้าไปแบบค้างคืนก็มี 3,000 กว่า 4,000 กว่า นั่นก็สำหรับผู้ชื่นชอบนั่งรถไฟก็อาจจะ ดูแพงไป แต่สำหรับคนที่อยากเปิดประสบการณ์ใหม่กับรถไฟญี่ปุ่นก็ถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าในตัวนั้น ก็ถือว่ามีอาหารให้กินมีรถนำพานำเที่ยวในราคา 1,400 ผมว่าก็ไม่แพงครับ เพราะว่าผมเคยนั่งไปอยู่ครั้งหนึ่งครับ พาไปที่ฉะเชิงเทราก็พาไปเที่ยวหลายวัด ไหว้พระหลายจุดครับ ในราคา เปิดตัวของชุดที่2นะฮะ999 บาท ผมก็ซื้อไปทั้งครอบครัวครับ3 คน ตอนนี้รถก็จอดอยู่ที่หน้าสถานีนะครับ ส่วนทางนี้เป็นเหล่า ยูทูบเบอร์นะฮะที่มาติดตาม รถก็ยังรออยู่ ที่นี่ประตู2นะฮะ บรรยากาศก็มีทั้งหมา มีคนครับใกล้จะออกแล้ว เสียงหวีดมาแล้วครับ พร้อมออกเดินทางกับ ขบวนทดลอง เดินทางไปชุมทางฉะเชิงเทรา ออกตามเวลานะครับ ขบวนที่ 1195 เดินทางทดลอง มักกะสันชุมทางฉะเชิงเทรา สีนี้ก็เป็นโทนดั้งเดิมนะให้เกียรติสีดั้งเดิมมากเลยหลายคนชอบ บางคนก็ชอบสีขาว ไม่รู้ว่าชุดที่4นี่เขาจะใช้สีอะไรบ้าง183210คันแรกครับคันที่2 18222อันนี้น่าจะเป็นรถชุดที่1นะฮะ18229 183215 น่าจะเป็น รถชุดหนึ่งกับรถชุดสามนะฮะมาร่วมทดสอบ รถสีทำใหม่นะครับ เมื่อกี้ดูเห็นไม่ชัด ก็เป็นชุดรถ ชุดที่หนึ่ง เอามาพ่วงกับ ชุดรถชุดที่สามครับ เดินทางทดสอบไป ออกเดินทางทดสอบไปแล้วครับ